สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนะครับได้มีการออกคำสั่งให้รัฐบาลของเขาเริ่มแบ่งปันหลักฐานคำกล่าวอ้างว่ารัสเซียนั้นก่ออาชญากรรมสงครามกับศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์จากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริการายหนึ่ง ที่ผ่านมานั้นเรื่องนี้เนี่ยถูกคัดค้านจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนมาโดยตลอดนะครับเนื่องจากมองว่าความร่วมมือใดๆกับศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นอาจเป็นการเปิดทางให้บรรดาทหารสหรัฐอเมริกาที่ประจำการในต่างแดนนั้นถูกดำเนินคดีทางการเมืองมากขึ้น ICC ซึ่งเป็นอนุญาโตตุลาการอาชญากรรมสงครามถาวรได้ออกหมายจับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเมื่อเดือนมีนาคมปี 2566 ฐานต้องสงสัยบังคับเนรเทศเด็กๆไปจากยูเครนซึ่งเทียบเท่ากับเป็นการก่ออาชญากรรมสงครามนั่นเองครับข่าวคราวเกี่ยวกับคำสั่งล่าสุดนี้ผู้สื่อข่าวนั้นรายงานข่าวนะครับว่ารัฐบาลโจไบเดนได้เริ่มแจ้งไปยังสมาชิกรัฐสภาเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมนะครับอย่างไรก็ตามทำเนียบขาวปฏิเสธพูดอย่างเจาะจงเกี่ยวกับความร่วมมือใดๆกับศาลอาญาระหว่างประเทศนับตั้งแต่รัสเซียเริ่มจู่โจมยูเครนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็ถูกหลายฝ่ายมองว่าเป็นผู้ก่ออาชญากรรมสงครามในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่าจำเป็นต้องนำตัวพวกเขามาลงโทษและก็เปิดทางให้ดำเนินคดีในการก่ออาชญากรรมสงครามเพราะว่าพวกเขานั้นทำความป่าเถื่อนโหดร้ายต่อยูเครนนี่เป็นสิ่งที่ทางด้านโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกานั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ส่วนในเรื่องของเกี่ยวกับ ICC ก็บอกว่าไม่ขอพูดถึงอย่างเจาะจงเกี่ยวกับความร่วมมือใดๆเพราะที่ผ่านมานั้นสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีความร่วมมือกับทางด้าน ICC แต่อย่างใดในขณะที่ทางด้านฝากฝั่งของโฆษกรายนี้ยังบอกนะครับว่าที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาเคยส่งทีมสอบสวนนานาชาติและอัยการเข้าช่วยเหลือสำนักงานอัยการสูงสุดของยูเครนในการตระเตรียมคดีอาชญากรรมสงครามต่างๆในขณะที่ยูเครนและตะวันตกอ้างว่าพวกเขามีหลักฐานของการฆาตกรรมและการประหารยิงปืนใหญ่ถล่มโครงสร้างพื้นฐานทางพลเรือนบังคับเนรเทศลักพาตัวเด็กทรมานประทุษร้ายทางเพศและคุมขังอย่างผิดกฎหมายบรรดาสมาชิกรัฐสภาของรีพับลิกันและเดโมแครตต่างก็แสดงจุดยืนคัดค้านเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะเพนตากอนก็บอกว่านี่เป็นการเทียบเท่าบ่อนทำลายความพยายามดำเนินคดีกับรัสเซียในฐานความผิดก่ออาชญากรรมสงครามด้วยการขัดขวางไม่ให้แบ่งปันข่าวกรองของกองทัพสหรัฐกับ ICC ก็คือนักการเมืองนั้นไม่เห็นด้วยครับกับทางด้านกระทรวงกลาโหมของสหรัฐในการที่คัดค้านเรื่องนี้ซึ่งที่ผ่านมานั้นเนี่ยรัสเซียเองก็ไม่ได้เป็นรัฐสมาชิกของ ICC และปฏิเสธขอบเขตอำนาจของศาลแห่งนี้นอกจากนี้พวกเขายังปฏิเสธว่าไม่ได้กระทำการโหดร้ายป่าเถื่อนอย่างที่มีการกล่าวหาจากทางด้านสหรัฐอเมริกาและก็ยูเครนนะครับ ทางด้านรัสเซียนั้นเองก็ได้มีการออกหมายจับอัยการรายหนึ่งของ ICC หรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นคนที่ออกหมายจับปูติน ซึ่งก็บอกว่าเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นความขัดแย้งที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับการดำเนินคดีอาญาเกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรสงครามจำเป็นต้องมีข้อพิสูจน์ที่ได้มาตรฐานระดับสูงในสถานการณ์หนึ่งที่สามารถเข้าถึงพวกผู้ต้องสงสัยและสถานที่เกิดเหตุของอาชญากรรม ซึ่งบ่อยครั้งนั้นเนี่ยครับประเด็นนี้ก็ถูกตีตกกันไป แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนั้นถ้าสหรัฐอเมริกาดำเนินการเรื่องนี้กับทางด้านรัสเซียและก็แบ่งปันข้อมูล นั่นก็คือหมายความว่าจะมีชาติอื่นๆนะครับที่จะมีการดำเนินคดีกับสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะทหารสหรัฐอเมริกาที่ไปก่อกรรมทำเข็ญในประเทศต่างๆก่ออาชญากรรม และก็ทำให้พลเรือนในประเทศต่างๆ นั้นเสียชีวิต จากการที่เอาทหารเข้าไปประจำการ ตรงนี้เนี่ยครับก็จะทำให้ทางด้านกระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่าเพนตากอนนั้นเผชิญกับข้อกล่าวหามากยิ่งขึ้น ก็ต้องรอดูนะครับเมื่อเพนตากอนนั้นไม่เห็นด้วย แต่รัฐบาลของโจไบเดนนั้นสั่งการให้หน่วยงานต่างๆของรัฐนั้นดำเนินการรวบรวมข้อมูลหลักฐาน ส่งให้กับ ICC หรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศ เพื่อจัดการกับปูตินจัดการกับรัสเซียในข้อหาอาชญากรสงครามครับ